สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญทางพุทธศาสนาของจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ ก่อนอื่นขอนำเข้าสู่ความหมายกันก่อนเลยนะคะ พระแท่นศิลาอาสน์หมายถึงก้อนหินที่มีขนาดใหญ่คล้ายแท่นนั่ง ซึ่งตำนานเล่าขานเล่ากันว่า เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาประทับนั่งโปรดสัตว์ ทำให้ชาวบ้านในสมัยโบราณเคารพศรัทธาและร่วมใจสร้างวัดเข้ามาเพื่อครอบพระแท่นไว้ จนกลายเป็นวัดพระแท่นศิลาอาสน์ในปัจจุบัน วัดพระแท่นศิลาอาสน์ตั้งอยู่ในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ และได้การยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของจังหวัดนี้ ในส่วนของลักษณะสำคัญ ภายในวัดจะมีวิหารพระแท่นที่สร้างครอบพระแท่นศิลาอาสน์ไว้เพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้บูชา ศิลปกรรมของวัดมีความผสมผสานระหว่างไทยกับล้านนาอย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถและพระเจดีย์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธอีกด้วย ความสำคัญ ด้านศาสนาเป็นแหล่งสักการะและทำบุญของพุทธศาสนิกชน ด้านประวัติศาสตร์ เป็นหลักฐานแสดงถึงความผูกพันระหว่างชุมชนกับพระพุทธศาสนา ด้านศิลปกรรมมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและสะท้อนถึงอิทธิพลของศิลปะหลายยุค ด้านวัฒนธรรมเป็นศูนย์รวมของประเพณี ความเชื่อ และกิจกรรมทางศาสนา ด้านการท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนาที่มีชื่อเสียงในภาคเหนือ ประเพณีและกิจกรรม งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์จัดขึ้นเป็นประเพณีประจำทุกปี มีขบวนแห่ การสักการะ และการเวียนเทียน กิจกรรมทำบุญฟังธรรม ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวร่วมทำบุญ ฟังเทศน์ และเวียนเทียนในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ด้านการเรียนรู้ โรงเรียนและเยาวชนมักมีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อเรียนรู้ด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรม คุณค่าและการอนุรักษ์ คุณค่าทางจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน คุณค่าทางการศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และพระพุทธศาสนา คุณค่าทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างรายได้ให้ในท้องถิ่น การอนุรักษ์ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์และเผยแพร่เรื่องราวให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงความสำคัญ บทสรุป พระแท่นศิลาอาสน์ไม่เป็นเพียงโบราณสถาน แต่ยังเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตในชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จึงเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าแก่การสืบสานและอนุรักษ์ไว้คู่ควรกับพระพุทธศาสนาและประเทศไทยต่อไป และนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะคะ
You're not bound by a vow, could be tomorrow or even now. If you want another scope to look inside, I'll be the person of your dreams or your lover in between. Every corner in the canyons of your mind. But if you don't want my love, and if you want something more, baby, baby, said if you never wanted my love, let me know. Let me know. Let me know. And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day my love is strong and gently plays in your heart is shown I can't live without. Every mountain, every sea can never stray or burden me, no matter the state of space and time. Keep this close, keep this close and keep this dear, not just today, but every year. You were made to be a
การนำเสนอเรื่องพระแท่นศิลาอาสน์ของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ